แต่ถ้าจะยืนป้องกันไว้อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนมากนักเพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาปู5เบี้ยมาแล้วนะ นี่คือถ้าเบี้ยอยู่ตรงนี้เนี่ยคือปู6เบี้ยเลยนะคือแบบปู7เบี้ยดิโอ้โหมันจะปูเบี้ยอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> ปูเบี้ยไปเยอะมากนะครับแต่สีแดงเขาก็ไม่กินไงสีแดงเขาก็กะว่าไม่กินไม่แพ้เราก็แบบอย่าสร้างช่องให้สีขาวเข้ามาลุย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมมีบันทึกเกมจากสุดยอดเซียนหนูเทพมาฝากเพื่อนๆนะครับคืออาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นหมากรุกตลอดเวลาแล้วเขาก็เล่นใน playok ทิ้งไว้แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแกไอเดียอะไรเพราะแกเป็นนักแข่งเนาะเขาก็จะปกปิดข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วแต่เผอิญว่าผมรู้ไงผมก็เลยไปนั่งดูผมไปเจอเกมเนี้ยที่มันสุดยอดมากผมว่ามันมันมากเลยนะเนื้อเกมมันดีมากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ สำหรับในเกมเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปนะว่ามันเกิดขึ้นในเว็บไซต์ playok แต่ว่าเพื่อให้มันง่ายต่อการรับชมเนี่ยผมก็เลยจะเอามาเดินให้ดูในกระดานจริงเพราะมันจะสะดวกต่อการอธิบายนะ คือแต้มของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาก็แต้มประมาณ 1,700 ได้เทียบมือก็ประมาณนักแข่งหมากรุกเลยนะครับคือเกมเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหมากสีแดงเนี่ยเขาขึ้นเป็นรูปทรงที่เรียกว่าการเปิดซ่อนรูปการเปิดซ่อนรูปเนี่ยมันคือการเปิดที่เราไม่ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ข้อมูลว่าเฮ้ยเขาจะเปิดอะไรนะพอเราไม่รู้เสร็จเนี่ยเราก็อาจจะ เดินหมากขึ้นรูปหมากในรูปแบบที่ไม่เต็มที่ต่อการเข้าไปตีรูปนั้นที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะเล่นนะแต่เกมเนี่ยครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขารู้แล้วว่าคนที่เปิดซ่อนรูปมาเนี่ยมันมี จุดที่สามารถที่จะเข้าตีเขาได้ยังไงคือ3เบี้ยแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบเป็น รูปแบบการเดินของ AI ส่วนรูปแบบการเดินของฝ่ายสีแดงเนี่ยเป็นรูปแบบที่มนุษย์ใช้ฆ่ามนุษย์ด้วยกันครับ แต่คุณไปดูครับว่าสีขาวอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาจะเปิดแบบไหนนะเกมเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาทิ่มเบี้ยริมครับอาจารย์หนูเทพรีบเสริมโคนทันทีอันนี้เป็นหัวใจหลักของการตี3เบี้ยตรงกลางกระดานเลยคือเราพยายามรีบเสริมโคนก่อนเอาโคนมายืนในตำแหน่งที่เราเพียบพร้อมนะม้าบางทีเรายังไม่ต้องขึ้นก็ได้แต่ในตาเดินเนี่ยหมากสีขาวเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาขึ้นม้าแล้วฮะส่วนหมากฝ่ายสีแดงก็ยังมัวไปทำหน้าเบี้ยอยู่คือเขาต้องการเอาเบี้ยจากด้านนอกเนี่ยชิงเข้ามาจู่โจมเบี้ยด้านในของอาจารย์หนูเทพซึ่งอาจารย์หนูเทพเขาก็ไม่เล่นด้วยเขาก็ทิ่มเบี้ยขึ้นมาตามปกติครับสีแดงก็พยายามทิ่มเบี้ยด้านซ้ายมือเสร็จแล้วงั้นก็ขอลุยด้านขวามือแต่คุณผู้ชมดูครับสีขาวเนี่ยยึดกลางหมดหมากรุกเนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเล่น ยึด center ยึดตรงกลางนะครับแล้วคุณผู้ชมดูรูปนี้ให้ดีนะ จังหวะเนี้ยคือถ้าเราปล่อยให้สีขาวเนี่ย เขาถ้า คือจังหวะเนี่ยถ้าเราปล่อยให้สีแดงนะครับเขาสามารถตีเบี้ยขึ้นมาได้ในอนาคตอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มเล่นยากละเพราะงั้นเนี่ยสีขาวเนี่ย อาจารย์หนูเทพก็ชิงทิ่มเบี้ยให้กินฟรีเลยแต่ว่ามันไม่ฟรีหรอกเพราะว่าเรือสีแดงเนี่ยมันขาดอยู่คือถ้ากินเสร็จสีขาวก็จะเอาเบี้ยกินสีแดงเนี่ยเอาม้ากินเบี้ยไม่ได้เพราะเรือด้านหลังหลุดอยู่ครับสีแดงก็เลยพิจารณาโยกม้าขึ้นมาครับอาจารย์หนูเทพก็เลย โยกโคนเนี่ยมาตั้งรับครับสีแดงขึ้นขุนครับแต่ในจังหวะนี้ครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาก็เลยแทงเบี้ยไล่ม้าไปก่อนทำให้ม้าของฝ่ายสีแดงเนี่ยต้องระเห็จระหอน ลงไปอยู่ด้านล่างครับพอม้าลงไปเสร็จเนี่ยสีขาวเนี่ยก็แทงเบี้ยเนี่ยมาปิดไว้ครับซึ่งตัวของสีแดงเองเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะว่าตาเดินเนี่ยเขาเดินขุนเนี่ยไปเพื่ออะไรครับแต่ส่วนหมากสีขาวเนี่ยก็ขึ้นม้านะสีแดงก็ขึ้นขุนคือหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมสีแดงไม่สู้เลยทำไมสีแดงเปิดหมากไม่สู้เลยนะครับเพราะว่าตรงจุดเนี้ยมันสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยเขายึดตรงกลางหมดไม่ว่าสีแดงจะทิ่มเบี้ยตัวไหนมันก็เป็นแผลเป็นร่องเป็นรูทั้งนั้นครับเพราะงั้นเนี่ยสีแดงก็เลยทำท่ายืนป้องกันตัวเองเอาไว้ในบ้านครับแต่ถ้าจะยืนป้องกันไว้อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่ยั่งยืนมากนักเพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาปู5เบี้ยมาแล้วนะ นี่คือถ้าเบี้ยอยู่ตรงนี้เนี่ยคือปู6เบี้ยเลยนะคือแบบปู7เบี้ยดิโอ้โหมันจะปูเบี้ยอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> ปูเบี้ยไปเยอะมากนะครับแต่สีแดงเขาก็ไม่กินไงสีแดงเขาก็กะว่าไม่กินไม่แพ้เราก็แบบอย่าสร้างช่องให้สีขาวเข้ามาลุยหลายคนชอบเดินหมากแบบนี้นะชอบเดินหมากแบบว่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาลุยเราไม่ได้เดี๋ยวเขาก็แหกมาเองนะแต่คุณผู้ชมดูนะ สีขาวเนี่ยเวลาเขาจะแหกเนี่ยพวกมือระดับสุดยอดเซียนเนี่ยเขาจะมีวิธีการแหกของเขาอยู่ แล้วจังหวะเนี่ยครับ สิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับคือถ้าเราไปเดินแบบแทงเบี้ยสูงอะไรเงี้ยเกมเนี่ยจะบุกยากมากเลยนะ แล้ววิธีการของหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยสุดยอดเซียนหนูเทพเนี่ยเขาทำยังไงเขากินตัดไปก่อน แต้มนี้เป็นแต้มที่แบบโอเคอยู่เหมือนกันนะครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยกินตอบแล้วคุณดูจังหวะหน้าเบี้ยของสีแดงให้ดีตรงเนี้ยหน้าเบี้ยสีแดงเนี่ยในหมากรุกไทยเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยดีละเพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาโยกม้าลงมานะครับมันเป็นพื้นฐานของการสลับตำแหน่งการบนตัวหมากนะรูปแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปทิ่มเบี้ยสูงครับเพราะถ้าทิ่มเบี้ยสูงเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเขาแทงลงมาปิดอย่างเงี้ยคือรูปเกมเราจะไม่สามารถบุกเขาได้ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาแต่ว่าจะทิ้งเบี้ยตรงกลางให้เขากินผ่าตรงกลางเหรอเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแต่ตาเนี้ยเขาหลบม้าก่อนเพราะว่าจะทำให้เบี้ยเนี่ย ตำแหน่งขอไข่5เนี่ยเป็นจุดอ่อน พอสีแดงขึ้นเม็ดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเขายังไม่ทิ่มใส่นะเขาเดินม้าเนี่ยมาจับกินเบี้ยก่อนหมากฝ่ายสีแดงครับกินตัดเบี้ยตรงกลาง หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพใช้โคนกินตอบนี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะเดินครับก็คืออย่างนี้ครับก็คือว่าเขาต้องการใช้โคนกิน ถ้าเกิดสีแดงเนี่ยทิ่มลงมาเนี่ยสีขาวอาจจะปักโคนแลกเม็ดก็เล่นได้นะหรืออาจจะ ถอยโคนดีแล้วก็ลอยเบี้ยแล้วก็เล่นเม็ดส่งไปอีกก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งรูปแบบเนี้ยนะครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาไม่ได้เดินเบี้ยตัวไหนทั้งนั้นเพราะว่าไม่ว่าจะเดินตัวไหนก็จะมีปัญหาถ้าไปแทงระเบิดตรงนี้ก็เป็นแท่นหมากแล้วเป็นทางโคนอีกเพราะงั้นเบี้ย2ตัวเนี่ยเดินค่อนข้างที่จะยากนะครับโอกาสที่จะแดงจะเดินเนี่ย ส่วนสีแดงเดินอะไรสีแดงเดินขุน เนี่ยมาผูกเบี้ย หมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูเทพก็เลยเลาะนะครับเลาะเบี้ยขึ้นไป เตรียมเอาไปทำลายตรงจุดนี้ครับสีแดงไม่รอช้าตั้งหมากเนี่ยเป็นม้าเทียมครับ หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเห็นแล้วว่า ตรงกลางกระดานเนี่ยมันขาดสิ่งหนึ่งครับก็คือเรือเขาเลยเอาเรือเนี่ยมา support ในการโจมตีแล้วคุณผู้ชมดูแต้มนี้ครับ หลายคนเนี่ยผมว่าน่าจะอ่านจุดนี้อยู่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าโดนแทงโคนอาจารย์หนูเทพจะทำยังไง รูปแบบนี้ไม่ยากครับหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาตัดสินใจเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ด้วยการกินเนี่ยแล้วเอาเบี้ยเนี่ยไปเป็นเบี้ยหงายครับทำไมเขาถึงต้องเดินอย่างนี้แล้วเขาไม่กลัวโดนกินโคนเหรอถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยกินโคนเนี่ยสีขาวเนี่ย ก็จะเดินม้าเนี่ยขึ้นมาในลักษณะนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้าสีแดงเนี่ยมันกินโคนเข้ามาเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเดินม้าในลักษณะจริงเนี่ยมันก็จะกลายเป็น โคนแลกเบี้ยใช่ไหมคำตอบก็คือใช่แต่ว่าเบี้ยหงายเนี่ยเราสามารถไปกินฝั่งตรงข้ามได้อีกไงก็คือแลกเท่ากันแต่เบี้ยที่กินเข้ามาเนี่ยกินโคนเข้ามาเนี่ยน่าจะตายแน่นอนเพราะงั้นสรุปก็คือสีแดงเขาก็เห็นไง สีแดงเมื่อสีแดงเห็นเนี่ยเขาก็ไม่กินเขาเลยเอาโคนเนี่ย กินเบี้ยหงายไปก่อนจากนั้นเหมือนเดิมครับ ช็อตเดิมเป๊ะ คือสีขาวโยกม้าไปจับโคน หมากฝ่ายสีแดงครับใช้จังหวะนี้ใช้เบี้ยกินโคนนะครับสีขาวกินเช่นกันทำให้ม้าเนี่ยมันไปจับเรืออยู่ เรือของสีแดงเนี่ยขยับหลบครับมาผูกโคนครับช็อตนี้เป็นช็อตที่กล้าตายและเสี่ยงอันตรายมากครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเอาม้าไปตัดโคนเลย จังหวะนี้ถามว่าทำไมต้องเอาม้าไปตัดโคนดูให้ดีนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยใช้เรือกินม้าเนี่ยเม็ดเขาจะขาด ถ้าใช้ขุนกินม้านะฮะก็จะโดนเปิดลุกมีหลายแต้มนะที่สามารถเดินได้มีเปิดลุกไปตาไหนไม่รู้ว่าเปิดได้หลายแบบมากอาจจะเปิดตานี้ก็ได้นะสรุปสุดท้ายสีแดงใช้อะไรกิน ใช้เม็ดกินครับพอใช้เม็ดกินเสร็จเจอม้าฟรี เพราะงั้นมันเป็นแต้มลูกชุดหมากการบุกเป็นชุดที่สีแดงเนี่ยขยับยากมากพอโดนกินม้าเสร็จเนี่ยดูต่อนะครับ สีแดงเดินในส่วนของม้าเนี่ยขึ้นมาเจอม้าลุกอีกตุ้ม ขุนขยับถอยลงไปด้านล่างครับและ best move ต่อเนื่องครับ เวลาคนที่ไปเดินหมากรุกอาจารย์หนูเทพเนี่ยคือพลาดตั้งแต่ต้นเกมทีเนี่ยคือตายแทบจะตายแล้วหรือทีเดินพลาดให้อาจารย์หนูเทพนิดนึงเนี่ยก็คือเสร็จหมดแล้วนะครับอย่างเกมนี้เป็นต้นนะก็โดนกินลุกไปนะครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยขอยอมแพ้ไปในตาเดินที่31จะเห็นได้ว่าไอช็อตบุกตรงเนี้ยมันเป็นแต้มที่ค่อนข้างสวยงามมากบุกตีตุ้มตุ้มตุ้มตั้งแต่ช็อตโดนแทงไล่โคเนี่ยตรงเนี้ย เคลียร์ยากมากเลยนะแต่อาจารย์หนูเทพเนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาเล่น3นาทีแสดงว่าเขาเคลียร์แป๊บเดียวก็สมกับเป็นสุดยอดเซียนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมคนคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่@makrukthaiได้เลยครับ